สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบแรนดอมในหัวข้อเขาต้องการให้คุณทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้แรนดอมเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ อาจมีแรงดึงดูดมีสารจากจักรวาลที่ต้องสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบกับความสมหวังนะคะ การทำนายด้วยไพ่แบบแรนดอมเป็นการทำนายโดยการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์มาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาต้องการให้คุณทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ Judgment ตัวแทนของเขาไพ่ The Sun นะคะ Chariot ความสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องการที่จะให้คุณเนี่ยเป่าประกาศหรือให้การยอมรับกับสังคมนะคะ กับเพื่อนฝูงว่าเขาเนี่ยคือคู่ของคุณนะคะ เขาต้องการที่จะเปิดตัวนั่นเอง คือเขาพร้อมแล้วสำหรับการที่จะเข้ามาดูแลคุณนะคะ The Fool หมายถึงว่าเขาหยุดละหยุดในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็ต้องการที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขใช้ชีวิตร่วมกับคุณนั่นเอง ต้องการความชัดเจนนะคะ Magician หรืออาจจะอยากขอคุณแต่งงานก็ได้ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เขาเนี่ยอยากจะโอ้โหได้ไพ่สี่ไม้เท้าด้วยเห็นไหมการมีชีวิตคู่ครอบครัวที่มั่นคงที่แข็งแรงนะคะ การเฉลิมฉลองความสุข แล้วก็เขาเองก็ยังต้องการความชัดเจนจากคุณด้วยนะคะ คือเขาเองอาจจะมีคุณคนเดียว แต่ตัวคุณเองอาจจะมีคนอื่นที่ยังแอบซ่อนไว้ ไม่ว่าจะโดยพฤติกรรมหรือว่าในจิตใจของคุณที่คุณอาจจะไม่ลืมใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นช่องว่างของหัวใจที่คุณแอบซ่อนเขาไว้อยู่นะคะ ความพร้อมในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานการจัดการชีวิต นั่นหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาทุ่มเทเวลาแล้วก็จิตใจที่จะอยู่กับคุณ แต่เขาก็อยากให้คุณเนี่ยปลดปล่อยความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจนะคะ แล้วก็เรื่องราวหรือปัญหาต่างๆที่มันผ่านมาเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ยหยุดมันไว้แล้วก็มาเริ่มต้นกับเขานะคะต้องบอกว่าตัวเขาเองอยากจะใช้ชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หรือการมีชีวิตครอบครัวความสมหวังโอ้โหในเรื่องของความรัก การที่เขาคิดอนาคตไปแผนไปไกลๆ เรื่องของการเก็บเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัว การมีครอบครัวที่ดี หรือการมีลูก adjustment ตัวประกาศผล ย้ำมาเลยว่าเขาต้องการให้คุณทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการความชัดเจน ต้องการให้คุณแสดงออกบอกให้ทางโลกได้รู้ว่าเขาคือคู่ของคุณนะคะ แล้วก็การยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะคะ Hermit ในสิ่งที่เขาวางแผนไว้ให้ รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของการวิวาห์การแต่งงานการเฉลิมฉลองด้วยแล้วก็เป้าหมายในชีวิตที่อยากทำร่วมกันในเรื่องของการเก็บเงินความรักนะคะความสุขโปรเจกต์มากมายเลยที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะทำกับคุณและจะทำให้มันสำเร็จมีความคลั่งรักศรัทธาในรักนะคะสิ่งที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะคะที่มีเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยได้เติมเต็มได้มีความสุข ไหนไพ่เดอะซันความสดชื่นความสมหวังไพ่การมีชีวิตคู่และรวมถึงโอ้โหถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคุณอาจจะไม่ได้หมายความว่าคู่แค่คนไทยนะสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงคู่ต่างชาติได้เพราะถือรูปโลกอยู่ห่างไกลกันนะคะนั่นหมายถึงว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณและเขาเนี่ยจะได้เวียนบรรจบมาพบเจอการตกลงมั่นหมายการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั่นเองเรามาดูสรุปกันนะคะว่าเขาต้องการให้คุณทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้1ถ้วยความรักเขาต้องการให้คุณเนี่ยรักรับรักเขานะคะ2ไม้เท้า เห็นไหมว่าอันนี้ก็เป็น2ไม้เท้าเป็นการบ่งบอกถึงความรักระยะไกลนะคะหรือคู่ที่อยู่ทางไกลนั่นเองสี่ถ้วยเขาไม่ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะรับความสัมพันธ์จากใครได้อีกอยากให้คุณเนี่ยค่อยๆตรึกตรองนะคะแล้วก็ยอมรับในความสัมพันธ์ของเขาและคุณที่มีต่อกันต้องการให้คุณเนี่ยมาเป็นคนรักมาเป็นคนดูแลเขานะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้10ถ้วยเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาเองเนี่ยน่าจะรีบบินตรงมาหาคุณเพื่อมาแสดงออกถึงความรักการมีพยานรักนะคะความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังเริ่มต้นตัวแทนของสามีอัศวินเหรียญนั่นเองเอาเป็นคู่จากแดนไกลที่ไกลคู่แก่คู่ไม้คู่ต่างชาตินะคะไพ่เดทจุดจบและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองหรือในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้ทำงานหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันกับเขาก็ได้นะคะเหมือนกับไปเป็นมือขวาให้เขานั่นเองเพราะว่าก็มองเห็นถึงความสามารถในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องของการประสานงานต่างๆแล้วก็ความเข้ากับคนได้ดีนะคะเขาต้องการที่จะมีความมั่นคงเรื่องของความรักแล้วก็การมีตัวตนนะคะสำหรับคนที่เลือกคำถามนี้แล้วเข้ามาฟังนะคะเขาต้องการให้คุณทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กำลังจะให้ความชัดเจนนะคะถ้าใครที่เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วนะคะสำหรับการมีชีวิตคู่ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะแล้วก็ให้ มีการเริ่มต้นที่ดีที่สวยงาม เช่นนี้ตลอดไปนะคะ ใครที่เข้ามาฟังแล้ว ถ้าถูกใจก็ฝากคอมเมนต์นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวัง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ